ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ออกมากล่าวว่าการมายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ ไม่ใช่เพราะว่ามีเหตุผลในด้านของความขัดแย้งส่วนตัวกับนายสุชาติมาก่อน แต่เป็นเพราะว่าการดำเนินการตามข้อของกฎหมาย ซึ่งเพราะว่าตนนั้นเห็นถึงการกระทำดังกล่าวของนายสุชาติ และมันไม่ถูกต้อง เนื่องจากปปช.นั้นเป็นองค์กรปราบโกง มีอำนาจล้นฟ้า แต่กลับมีกระบวนการที่มาในการสรรหาประธานของปปช.ไม่ถูกต้อง ส่งผลกระทบต่ออำนวยความยุติธรรมและความมั่นคงทางด้านของสิทธิเสรีภาพต่อข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐ และต่อประชาชนทั่วทั้งประเทศ รวมถึงตัวเองด้วย ซึ่งเป็นคู่กรณีและมีความขัดแย้งกับนายสุชาติ ประธานของกรรมการปปช.ซึ่งตนนั้นก็ไม่เคยคิดที่จะแทรกแซงกระบวนการสอบสวนคดีของตนที่อยู่ในกระบวนการพิจารณาของปปช.เพียงแต่ขอให้การดำเนินการนั้นเป็นไปตามกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญ